สวัสดีครับ เทปนี้เป็นเทปที่2นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการแทงติดชิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะเปลี่ยนแปลงการแทงนะครับ ให้ใช้ power มากขึ้นนะครับ แทงแรงขึ้นนะครับ เมื่อเราแทงแรงขึ้นนะครับลูกนี้จะไม่มีการเผื่อเหลี่ยมนะครับ เพราะว่าเหตุผลขาวเขาพุ่งไปข้างหน้าเร็วนะครับ สักหลาดจะทำร้ายเขาไม่ทัน นะครับ เพราะฉะนั้นลูกนี้จะไม่มีการเผื่อเหลี่ยม เราจะเปลี่ยนแปลงนะครับ การวางสะพานมือจากวางตำแหน่งแบบนี้นะครับ ให้ย้ายมาเป็นตำแหน่งเหมือนการวางสะพานมือบนสักหลาดนะครับ ให้นิ้วชี้เรานะครับ อยู่ที่ขอบชิ่งนะครับ ถ้าบางตำแหน่งบางโต๊ะเนี่ยมีเกิดการเว้าเกิดขึ้นนะครับ เป็นช่องเว้า แบบนี้นะครับ ผมก็จะวางเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อทำให้ power ในการดึงคิวเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ เราดึงคิวได้แค่นี้นะครับ ในการแทงน้ำหนักเบาหรือกลาง พอเราเปลี่ยนสะพานมือการวาง เราสามารถดึงคิวได้อีกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว power ในเรื่องของคำวงสวิงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแทงนะครับ ลูกนี้ทั้งหมด 3 ชิ่ง 1 2 3 แล้วกลับมากินแดงหลุมเดียวกันนะครับ ขอบคุณที่ท่านติดตามรับชมครับ